มาค่ะ ตอนนี้นะคะ Candy Madeleine ของเราก็สามารถที่จะขึ้นบวกสิบได้แล้ว เพราะฉะนั้นเราจะบวกขึ้นสิบไปเลย เพื่อที่จะมารีวิวให้ทุกคนดูกันว่า Candy Madeleine บวกสิบนั้นสามารถทำอะไรได้บ้าง
ก่อนรับชมขอแนะนำร้านเติมโค้ดเกม บริการเติมเกมราคาถูก เกมมือถือ เกมออนไลน์ เปิดให้บริการมากกว่า สาม ปี เติมเร็วดังจรวดสะดวกปลอดภัยใส่ใจลูกค้า ทางเพจจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายไว้ใจได้เลยปลอดภัยหายห่วง โปรโมชั่น Cookie Run Kingdom รับเติมทุกแพ็คในเกม ถูกกว่าเติมเอง ลดสูงสุดถึง ห้าร้อย บาท สนใจเติมแพ็คไหนติดต่อทางเพจได้เลย นอกจากนี้ยังมีให้เลือกเติมอีกหลากหลายเกม ทั้ง อาร์ โอ วี Free Fire FIFA Mobile eFootball บริการฉับไวใส่ใจลูกค้านึกถึงเพจเติมโค้ดเกม ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลย อย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะๆนะ
บวกหกแล้ว บวกเจ็ด บวกแปด ล้มเหลวอีกแล้ว บวกแปด บวกเก้า แล้วก็บวกสิบ โอ้ เอาใหม่ บวกสิบ นี่นะคะ อ้าว ขึ้นสิบเอ็ดได้ ก็ขึ้นไปเลยสิคะ เออ บวกสิบเอ็ดไปเลย มาเดี๋ยวเราจะมาดู skill กัน ก็คือ ได้รับพลังแห่งแสงและมอบความเสียหายเพิ่มเติมจาก skill หลังจากใช้ skill จะปล่อยพลังแห่งแสงทุกจำนวนครั้งการโจมตีที่กำหนด แล้วสร้างความเสียหายที่มากขึ้น รวมถึงจะสร้างความเสียหายคงที่เพิ่มเติมตามสัดส่วนพลังชีวิตสูงสุด และฟื้นฟูพลังชีวิตให้ตัวเอง หลัง skill สิ้นสุดลง พลังแห่งแสงที่เหลือก็จะสร้างโล่ให้คุกกี้รสมาร์แลนด์ วงเล็บ จำกัดความเสียหายคงที่ตามสัดส่วนพลังชีวิตสูงสุด สามแสน damage มาแลนเนี่ยก็จะใช้ skill แล้วก็จะอยู่ในสถานะที่ว่าการ debuff อะไรต่างๆเนาะ แล้วก็จะกวัดแกว่งเป็นแสงออกไปเรื่อยๆเนาะ แล้วก็พอ skill สิ้นสุดลงเนี่ย ก็จะแบ่งเป็นสองอย่างก็คือ จะเอาพลังแห่งแสงที่เหลือเนี่ยสร้างโล่ให้กับมาแลนตอน skill เสร็จ แล้วก็จะมีฟื้นฟูพลังชีวิตให้ตัวเองด้วย แล้วอยากจะให้ทุกคนมาดูในส่วนตรงนี้นะ คือเราจะเห็นคำอธิบายตรงนี้ใช่ไหมว่าจำกัดความเสียหายคงที่ตามสัดส่วนพลังชีวิตสูงสุด สามแสน damage เนี่ย คือเราจะเห็นได้กับ ตัวละครอย่างเช่น Black Pearl นะ อ่ะเดี๋ยวเราเลื่อนเลื่อนดูนี่ก็จะเป็นประมาณนี้เลย เหมือนกันเลย เราจำได้ไหมว่าเมื่อก่อน Black Pearl คือโกงมากนะ กับ skill ที่แบบเล่นกับพลังชีวิตสูงสุดของศัตรูอะเรารู้สึกว่าแสงจันทร์ก็จะมีนะ อ่ะแสงจันทร์ก็มีเนี่ยความเสียหายตามพลังชีวิตสัดส่วนตึ๊ดๆสามแสน damage เนี่ยไม่เกินสามแสน damage นั่นหมายความว่า รู้สึกว่ามาร์แลนเนี่ยน่าจะเก่งเพราะว่า เวลา skill อะไรที่มันอธิบายประมาณเนี้ยคือแบบส่วนใหญ่นะคือจะเก่งแต่จะบอกว่าตอนนี้คือมาร์แลนดิฉันยัง skill ไม่เจ็ดสิบห้าเลยนะ คือแบบว่าค่อนข้างที่จะ เป็นอะไรที่เหนื่อยมากกับการทำ comp นี้นะนั่นก็คือ comp แบบ comp แสงอะฉันรู้สึกว่าโฮลี่อะ เดี๋ยวนะ ฉันเจอกับทีมอะไรเนี่ย เอ่อ เดี๋ยวนะ นี่ฉันมาตีกับทีมอะไรอยู่เนี่ยฉันรู้สึกว่าฉันไม่ได้ตีกับทีมนี้ไม่ใช่หรอ เอ่อ โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไร เอ่อ ตอนแรกฉันว่าฉันกดสู้กับเพื่อนในเกมไม่ใช่หรอ แต่ จากที่เห็นนะคะคือมาร์แลนไม่โดน ราชินีแช่แข็งเนาะ ดูสิแนวหน้าสองตัวคือแบบยืนแบบสนั่นมาก แต่ เดี๋ยวนะฉันงงอ่ะ เอ่ม อ๋อคือฉันกด โอเคไม่เป็นไรหรอกก็ชนะก็ถือว่าชนะ ไม่ได้เป็นเพื่อนกับผู้เล่นเอ้า คือกูก็ไม่ได้เป็นเพื่อนกับมันกูก็กูก็งงอยู่ว่ากูตีกับมันได้ไงเนี่ย เพราะว่าตอนแรกฉันจำได้ว่าฉันไม่ได้จะสู้กับชีคนเนี้ย อ้าว ค่ะ <laughs> รู้แล้วว่าไม่ได้เป็นเพื่อนกับมัน <laughs> กูรู้แล้วมาแลนไม่ใส่ cool time เลยนะ ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่า ตบมาเลยกอดไว้เลย ฉันรู้สึกว่ามาแลนปาดแค่นิดเดียวเองนะน่ะ ทำไมปาดนิดเดียวเอง คือมันปาดเกือบตายอ่ะ เมื่อกี้ฉันเห็นชีปาดเกือบตายอ่ะ คือมันเกือบได้นะเนี่ยอันนี้คือเพียว cool time ล้วนเลยอาจจะฮิลได้ดีขึ้น มั้ง แสงจันทร์อาจจะต้องใส่เป็น cool time หรือเปล่า อ่าเพียวก็ฮิลเร็วขึ้นนะ มาแลน skill เร็ว เพียวฮิล ปึ๊บปึ๊บ โอ้ แสงจันทร์ตายเลย แต่ฝั่งนู้นก็ตายนะ เว้ยอันนี้แลดูแบบมีความเป็นไปได้อ่ะ อุ๊ย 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 <gasps> มีความเป็นไปได้ เป็นไปได้ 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 Oh my gosh แต่มันก็แลดูมีความแบบโอกาสชนะเพิ่มนะ แล้วถ้าฉันอัพแบบแคนดี้มาร์แลนด์สักแบบสามสิบอย่างเงี้ยค่ะ ชีก็จะแรงเพิ่มมาเด ชีก็จะแรงเพิ่มมาเด เออใช่ไหมล่ะ จะไง แต่แสงจันทร์จะตายโอ้ยแต่ฝั่งโน้นนะแสงจันทร์ก็ตาย คือเหมือนแบบตอนนั้นเลยอะ เหมือนตอนนั้นเลยอะที่เราชนะ อุ๊ย ออกแนวเลิศอยู่ อืม ออกแนวเลิศ ตายละตายละลืมเช็ค damage เกวียมัน damage เยอะสุด oh my god รอบนี้เราใช้เป็น บี ที เอส แทนเพียวดู บางทีเราอาจจะยืนได้ดีก็ได้นะ เพราะว่า บี ที เอส ก็ยังเก่งอยู่นะ ใน arena ก็ฮิวขึ้นได้อยู่นะ แต่ <laughs> เหมือนจะตายละ แต่ก็ได้อยู่ สู้เขา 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 เฮ้ย เฮ้ย เกวียมันสับมัน ฟันมัน ฟันมัน ตบมัน ฟันมัน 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 อย่าไปยอม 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 โอ้ยดอก นิดเดียวเอง ถ้าเป็น บี ที เอส เราอาจจะต้องใส่แสงจันทร์เป็น cool time หรือเปล่า เพราะว่า เอ่อ ฮิลมันไม่ค่อยพอ แล้วก็ นางไม่โดนแบบ stun อะไรอยู่แล้ว เพราะว่ามี บี ที เอส กันให้ เพราะฉะนั้นชีก็จะลอยได้แบบ ไม่ไม่ต้องห่วงอะไร อันนี้คือแบบว่า ลองดูนะ แสงจันทร์แบบ cool time เดี๋ยวนะ ฉันว่ามันออกมาดีกว่าเดิมนะเนี่ย <gasps> Oh my god Oh my gosh มันออกมาดีกว่าเดิมมากเลยนะ Oh my god Oh my god แล้วคือเกียร์มันคือแบบ damage เยอะแบบตลอดเลยอะถ้า บี ที เอส มาแล้วก็แสงจันทร์เป็น cool time ก็น่าจะพลิ้วขึ้นนะเนาะเพราะว่า บี ที เอส ก็การ stun แล้วก็
แลดูเริ่มตื่นเต้นขึ้นแล้วนะคะ
แสงจันทร์ไม่โดนกระแทกไม่โดนอะไรเนาะนางก็เลยแบบลอยได้แบบไม่ต้องห่วงอะไรเลยนะคะ ใช่ไหม หรือว่าฝั่งนู้นถอดท็อปปิ้งเลยหรือเปล่าทำไมดูแบบทำไมดูแบบเหมือน เหมือนชีแบบ <laughs> เหมือนชีอ่อมลงอ่ะ เหมือนชีอ่อมลงจริงๆนะ ดูสิ คือชีไม่ได้ถอดท็อปปิ้งอะไรใช่ไหมคะ แต่แบบ เนี่ยฉันชนะอีกแล้วอ่ะอ่ะอันเนี้ยน่าจะเป็น นกกับแสงจันทร์เนาะ มาดูกันค่ะ ลองใช้ใน arena จริงดู นะ ว่าจะเป็นยังไงเริ่มเลย วิฉันว่าแบบฉันว่ามันเหลือค่า ฉันว่ามันเหลือค่าบอกเลยว่าเหลือค่า ดูสิดูสิเพียวฝั่งหนูจะตายแล้วว่า เว้ยแต่เพียวมันยังอยู่อ่ะเพียวมันไม่ตายแล้วอ่ะ อุ้ย โฮลี่มาแต่อุ้ย ลดเวอร์ เหลือค่ามากๆแล้วทีมที่เป็นโฮลี่เบอร์รี่ล่ะกับไวเบอร์รี่ สองตัวนี้ จะเป็นยังไง โฮลี่ไวแล้วก็แสงจันนกแล้วก็เพียว และดู เริ่มตื่นเต้นขึ้นแล้วนะคะ แต่ฉันว่าชนะนะเนี่ย เอาดีๆ เพราะว่าเรากัน stun ได้ไงจาก บี ที เอส เออยังไงยังไงยังไง ยังไงจ๊ะยังไงจ๊ะ แล้วมาร์แลนด์แม่งแบบ โอ้ตาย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 เกือบตายแสงจันทร์เรา โอเคโอเค อ๋อไม่ได้ว่ะ เฮ้ยอย่าบอกนะว่าแพ้ไวเบอรี่อ่ะ ไวเบอรี่ต่อยแรงเหรอ ยังไงเนี่ย เริ่มไม่ค่อยจะมั่นใจแล้วสิ โย ฝั่งนั้นมันฮิวฉ่ำเกินเราเลื่อนมาตรงข้างล่างนะ ตรงนี้คือเอฟเฟกต์บวกสิบนะ เพิ่มความเสียหายจากการโจมตีของธาตุแสงของเพื่อนร่วมทีม ยี่สิบ เปอร์เซ็นต์ ในส่วนตรงเนี้ยมันทำให้เกวียมันของเราอะ damage มันจะเยอะกว่าแบบคนอื่นตลอดเวลาเลยจากที่เราลอง test กันเนี่ย เราจะเห็นว่าเกวียมันอะ damage เยอะชิบหายเลยอะเพราะว่ามันได้จากตรงนี้ แล้วพอบวก ยี่สิบ เพิ่มไปอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์จากเดิม ยี่สิบ บวก สามสิบ เพิ่มอีกเป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์แล้วอย่าลืมว่ามันสามารถซ้อนทับได้ สอง อัน นั่นหมายความว่าถ้าแคนดี้บวก สามสิบอะก็คือ ถ้าแสงแรงขึ้น หกสิบเปอร์เซ็นต์ซึ่งฉันว่าฉันอาจจะเติมตังค์อัพแคนดี้มาแลนเพิ่มนะคะ ในอนาคตอะ เออ แล้วตอนนี้ก็คือ ฉันใช้เป็นโจมตีล้วนเลยนะ แล้วก็ความเร็วโจมตีซึ่ง ก็แรงแล้วก็ยืนได้ด้วย ก็ไม่ใช่ว่าตายง่ายนะ แต่ก็ไม่แน่ใจว่ามันจะดีที่สุดหรือเปล่านะ แต่ก็ที่ลอง test ดูก็ใช้ได้อะก่อนที่เราจะไปนะคะ เดี๋ยวเรามาแจงท็อปปิ้งที่เราใช้กับแต่ละตัวเนาะก็คือ Holy Berry นะคะ cool time ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์แล้วก็ลดความเสียหายเยอะๆเนาะ แล้วก็เกวียมันนี่คือลดความเสียหายล้วนนะคะ แล้วก็ cool time สามเปอร์เซ็นต์เนาะเพื่อที่จะให้นางนั้นได้เอ่อเริ่ม skill ช่วง สาม วินะคะ แล้วก็มีติดความเร็วโจมตีไว้ด้วยนะคะ แล้วก็มาร์แลนนะคะ คือโจมตีล้วนแล้วก็ความเร็วโจมตีเยอะๆนะคะ แล้วก็แสงจันทร์ก็เป็น cool time ล้วนนะคะ แล้วก็ลดความเสียหายเยอะๆ แล้วก็ บี ที เอส คือ cool time ยี่สิบสี่ อย่างเดียวเลยนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ ก็ขอจบการรีวิว Candy Madeleine ไว้เพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง Catshalbet ด้วยนะคะ วันนี้ขอตัวไปก่อนค่ะ ไปแล้วค่ะ บาย